เอาละไอเด็กติดเกมแสน toxic ทั้งหลาย ในที่สุดก็ถึงเวลาของอีเวนท์ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของเกมที่พวกแกรักกันแล้ว
อู้ในที่สุดเราก็จะได้รู้เรื่องราวของ Ruined King ที่แสนจะยิ่งใหญ่ที่ถูก tease เอาไว้นานแสนนาน ให้ตายเถอะ มันจะต้องคุ้มค่ากับการรอคอยมากแน่ๆเลย
ใช่แล้ว ดูสิว่าฉันมีอะไรให้กับพวกแก
ว้าวซ่า มันจะต้องดีเหมือนไม่สิ ยิ่งกว่า Burning Tides แน่ ๆ เลย อีเวนท์ที่มีเนื้อเรื่องส่งผลต่อแชมเปี้ยน ทั้งใน lore และก็ในเกมอย่างมีเหตุผล แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมดเกมใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องแล้วก็ถูกทำออกมาอย่างใส่ใจ
เออ
แต่อย่างน้อยเราก็จะได้ explore character ของ Viego แล้วก็ Isolde ใช่ไหมอะรวมถึงตัวละครสำคัญสำคัญของเรื่องนี้ เช่นคาลิสตาแล้วก็เรโดสใช่ไหมใช่ไหม
เออ
แต่ยังไงก็มีเรื่องสั้นให้อ่านใช่เปล่า
มีสิแหมคิดว่าพวกเราเป็นใครกันนะ <laughs> เออ แกต้องปั่นภารกิจประมาณ 30-40 เกมเท่านั้นเองอะ
ตะกี้ว่าอะไรนะ
โอ้ดูนั่นดิ แชมเปี้ยนใหม่มี grappling hook กลับคืนชีพให้เพื่อนได้ด้วยนะ
What the fuck? สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Mac The Game Room อีกครั้ง และก็อย่างที่สัญญากันไว้ วันนี้ผมมากับวิดีโอรีวิว ความรู้สึกของผมกับอีเวนต์ Rise of the Sentinels ซึ่งสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเก่าก็น่าจะต้องรู้จักแล้วก็ตั้งตารอคอยกันบ้างไม่มากก็น้อย ซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็รออีเวนต์นี้มาตั้งแต่ช่วงที่ทำวิดีโอสรุปตัวร้าย 5 อันดับของจักรวาล Runeterra แล้ว ซึ่ง <coughs> ถ้าใครยังไม่ไปดูก็ <coughs> กด <coughs> มุมขวานะ และด้วยการ set up จาก short story ต่างๆ ในอดีต บวกกับการประกาศเกม Ruined King รวมถึง Cinematic Ruination เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ความ hype แล้วก็ความคาดหวังของผู้เล่นที่มีต่ออีเวนต์นี้เนี่ย มันก็เรียกได้ว่าพุ่งทะลุขีดไปเลย แต่สุดท้ายเนี่ย เมื่อมันออกมาในเซิร์ฟจริง แล้วก็ได้จบลงไปเมื่อไม่นานมานี้ อีเวนต์นี้เนี่ยกลับทิ้งความรู้สึกด้านลบให้กับ community แทนที่จะเป็นความรู้สึก fulfill ที่เนื้อเรื่องส่วนสำคัญของจักรวาลเนี่ยมันได้จบลงไป ผมก็เลยอยากจะมาลองพูดถึงเหตุผลที่ผมคิดว่า เฮ้ยทำไมมันถึงออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรกันนะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ไปปลดล็อกเนื้อเรื่องใน Visual Novel ที่อยู่ใน Client ก็สามารถไปดูคลิปสรุปเนื้อเรื่องที่ผมทำเอาไว้ได้นะ <coughs> โฆษณา <coughs> โฆษณา เอาละแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย ก็ไปหยิบน้ำหยิบขนม หยิบแมวมานั่งที่ตัก แล้วก็ไปเริ่มกันเลย สำหรับปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นสาเหตุที่อีเวนต์นี้เนี่ยออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ผมคิดว่ามันมีอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1. ความไม่ consistent ของเนื้อเรื่องในสื่อต่างๆที่ Riot ปล่อยออกมา 2. Visual Novel และ 3. เนื้อเรื่องภาพรวมของอีเวนต์ มาเริ่มกันที่ข้อแรกนั่นก็คือความไม่ consistent หรือไม่คงเส้นคงวาของเนื้อเรื่องในสื่อต่างๆของ Riot กันดีกว่า ในอีเวนต์นี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่า Riot เขาใช้เกือบทุกสื่อที่พวกเขามีในการเล่าเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น comic ชุด Steadfast Heart Cinematic อย่าง Before Dawn กับ Absolution รวมถึง Visual Novel ใน Client ของ LeagueofLegends เอง ซึ่งช่วงแรก ๆ ที่ผมได้เห็นว่าเขาจะใช้หลายสื่อในการเล่าเรื่องราวเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่า Riot เขายังไม่เคยประเคนทุกสื่อที่มีในการเล่าเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งของจักรวาลหลักมาก่อนเลย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันก็ดู make sense มาก ๆ ที่เหตุการณ์ใหญ่อย่าง Ruination จะถูกเล่าผ่านหลายสื่อ เพราะว่ามันมีเรื่องให้ต้องเล่าเยอะมาก แต่พอได้ดูได้อ่านได้เล่นไปแล้วเนี่ย ผมก็เห็นปัญหาทันที นั่นก็คือทุกๆ สื่อเนี่ยเลือกที่จะเล่าเหตุการณ์ส่วนเดียวกันซะส่วนใหญ่ แถมในแต่ละสื่อเนี่ยยังเล่าไม่เหมือนกันอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ใน Cinematic Before Dawn เวนสามารถใช้ Silver Bolt หรือว่ากระสุนหน้าไม้ปกติของเธอเนี่ยในการจัดการกับปีศาจจาก Black Mist ได้ ในขณะที่ใน Visual Novel นั้น กระสุนหน้าไม้ธรรมดาของเธอเนี่ยทำอะไรพวกปีศาจจาก Black Mist ไม่ได้เลย แถมใน Before Dawn เนี่ยพวกเขายังไม่ได้ต่อสู้กับ Viego และตอนที่ต่อสู้กับ Shyvana เอง ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าใหม่ และก็เกวนอยู่ด้วย หรืออย่างใน comic ตอนที่ 5 ที่ลูเซียนได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Absolver ผ่านการหาข้อมูลในคลังของ Sentinels แต่ใน Visual Novel เนี่ยเขาต้องไปทำข้อตกลงกับ Thresh เพื่อแลกเศษเสี้ยววิญญาณของ Isolde กับข้อมูลนั้น แถมนอกจากนั้นเนี่ยใน Visual Novel ลูเซียนจะโดนฆ่าตายโดยพวกวิญญาณจาก Black Mist ตอนที่เขาเนี่ยเลือกที่จะไปปกป้องเมืองในชูริมา แต่ใน comic เนี่ยเขาตายเพราะว่าเวียโก้ warp มาคุยกับเขาแล้วก็ปล่อยปีศาจไปฆ่าเขาแทน คือปัญหาของผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไอ้สื่อต่างๆ ที่เขาทำเนี่ยมันออกมาไม่ดีนะ comic เนี่ยมันวาดสวย ส่วน cinematic เองก็ตามคุณภาพมาตรฐานของ Riot ส่วน Visual Novel เนี่ย <laughs> Visual Novel เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกที แต่โดยรวมแล้วเนี่ยการที่ Riot เขาเลือกที่จะเล่าเรื่องซ้ำกันในสื่อต่างๆ มันทำให้พวกเขาเสียโอกาสที่จะใช้ resource ที่เอามาเล่าเรื่องซ้ำๆกันตรงนี้เนี่ยไปเล่าเรื่องของตัวละครอื่นของเหตุการณ์อื่นของรายละเอียดอื่นที่มันมีอีกเยอะมากเลยที่สามารถเล่าได้ คือพอมันเป็นคนละสื่อผมว่ามันควรที่จะถูกใช้เล่าเรื่องอะไรที่มันไม่เหมือนกันน่ะแล้วก็ใช้ข้อดีในแต่ละสื่อเนี่ยให้มันเหมาะกับเรื่องราวที่จะเล่า เช่น อย่างใน comic เล่ม 1 เล่ม2เนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเขาวาดสลับระหว่างเรื่องราวของลูเซียนแล้วก็เวียโก้ทำให้เรื่องราวความรักของพวกเขาเนี่ยมันเหมือน parallel กัน คือมันถูกทำออกมาได้ดี แล้วก็เหมาะสมที่จะเป็น comic คือผมหมายความว่าถ้ามันเป็นสื่ออื่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถเล่าออกมาได้ละเอียด แล้วก็capture ความรู้สึกของลูเซียนและก็เวียโก้ออกมาได้แบบนี้ แล้วปัญหาของการที่รายละเอียดของเรื่องราว มันไม่ตรงกันในสื่อต่างๆ มันก็ทำให้เหมือนกับว่าแต่ละสื่อเนี่ยมีไทม์ไลน์เป็นของตัวมันเอง ซึ่งทำให้คนอ่านเนี่ยมันสับสน คือแทนที่แต่ละสื่อจะช่วยเสริมกันในแต่ละด้านเนี่ยมันกลับมาขัดกันเอง ต่อไปก็คือปัญหาใหญ่ข้อที่ 2 ของอีเวนต์นี้ ซึ่งก็คือ Visual Novel แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องพูดถึงคำว่า Canon ก่อน คือคำว่า Canon เนี่ยในเชิงนิยายหรือว่าเรื่องแต่งเนี่ยหมายความว่า material หรือว่าเรื่องราวนั้นๆ ได้รับการยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องในจักรวาลนั้นๆ อย่างเป็นทางการ หมายความว่าถ้าเราเนี่ยจะบอกว่าเรื่องราวหนึ่งมัน canon ในจักรวาลหนึ่ง มันก็หมายความว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง และ logic รวมถึงรายละเอียดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวนั้นๆเนี่ยก็จะต้องถูก apply ในส่วนอื่นๆของจักรวาลด้วย เพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยมันถูกนับว่าเป็น canon และไอ้คำว่า canon เนี่ยแหละที่ผู้เล่นที่เล่นอีเวนต์นี้เนี่ยเขามีปัญหากัน เพราะพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่า ในสื่อไหนกันแน่ที่ Riot จะยึดเป็นเนื้อเรื่องที่ถือว่า canon สำหรับอีเวนต์นี้ ซึ่งใน Reddit ก็มีผู้เล่นที่สับสน แล้วก็เลยไปตั้งกระทู้ถามว่าใน 3 สื่อ ซึ่งก็คือ Visual Novel Cinematic แล้วก็ Comic เนี่ย อันไหนถือว่าเป็น canon ซึ่ง Riot Reef ที่เป็น Creative Lead ของ Event Rise of the Sentinel เนี่ย ก็ได้เข้าไปตอบในกระทู้นั้นว่า Visual Novel ถือเป็น canon ส่วน Cinematic แล้วก็ Comic เนี่ย ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องใหม่ คือเขาใช้คำว่า retelling แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนไปถามอีกว่า อ่ะ แล้วเจ้าหน้าใหม่เนี่ยถือว่า canon ไหม เพราะว่าตัวเจ้าหน้าใหม่เองเนี่ยมันดูเป็นการ self insert ของผู้เล่นมากๆ ดูเหมือนเป็นแบบพระเอกอนิเมะต่างโลก ที่ดูplainๆเพื่อให้คนดูเนี่ยสามารถ project ตัวเองลงไปได้ง่ายๆ ซึ่งสำหรับคำถามนี้เนี่ย Reef เขาก็ได้ตอบว่าตัวของเจ้าหน้าใหม่เนี่ยถือว่าเป็น canon แต่สิ่งที่เขาพูดใน Visual Novel เนี่ยถือว่าไม่เป็น canon เพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกให้เขาพูดลายที่มันแตกต่างกันได้ พอมาถึงตรงนี้ทุกคนในกระทู้เนี่ยก็เริ่มจะเข้าใจตรงกันว่า อ๋อโอเค Visual Novel เนี่ยมัน canon นะ ส่วน comic แล้วก็ Cinematic เนี่ยถือว่าไม่ได้ canon ขนาดนั้น แต่แล้ว Reef เนี่ยก็ได้ทำ pro gamer move ใส่ผู้เล่นที่กำลังสับสนอยู่ นั่นก็คือเขาพูดว่าคำว่า canon เนี่ยถูกตีความได้หลายความหมาย และที่เขาพูดว่า Visual Novel มัน canon เขาหมายถึงว่ามันมี Story Beat หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีเวนต์นี้อย่างครบถ้วนที่สุด แล้วก็พูดต่ออีกว่าแต่ละสื่อเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่มีสไตล์แล้วก็วิธีการเล่าที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง ใน Visual Novel เนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องราวที่ดูตลกตลกแล้วก็สบายกว่า ในขณะที่ใน Cinematic เนี่ยจะดูdark กว่า ซึ่งทั้ง 3 สื่อเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องราวที่ถือว่า canon แค่เล่าออกมาด้วยวิธีการแล้วก็สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน ปัญหาของข้อความนี้ของ Reef เนี่ยก็คือมันทำให้เกิดความสับสนมากขึ้นไปอีก คือตอนแรกเขาบอกว่าใน Visual Novel เนี่ยถือว่า canon ส่วนอันอื่นเนี่ยถือว่าเป็นการเล่าใหม่เป็นการ retelling แต่ทีนี้เขามาบอกว่าทุกอันเนี่ยมันเล่าเรื่องที่ canon อยู่ แค่เล่าคนละสไตล์เนี่ย คือประโยคนี้มันไม่สามารถอธิบายความแตกต่างของข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในแต่ละสื่อได้ คือมันไม่ใช่แค่ว่ามันแตกต่างกันแค่สไตล์ เช่นใน Cinematic เนี่ยมันมีฟิลเตอร์ทำให้ดูมืด ในขณะที่ comic เนี่ยมันมีสีฉูดฉาด คือมันไม่ใช่ มันเป็นรายละเอียดสำคัญ แบบที่ผมยกตัวอย่างไปอ่ะ เช่น กระสุนหน้าไม้ของเวน การมีอยู่ของเกวนกับเจ้าหน้าใหม่ คือพอไม่รู้ว่าอะไรมัน canon เนี่ย มันก็สับสนน่ะ แล้วพอเราสับสนเนี่ยอรรถรสที่เราจะได้จากเรื่องนั้นๆเนี่ยมันก็ลดลง คือฟังตรงนี้แล้วอาจจะคิดว่าผมดูจู้จี้จุกจิกกันนะ แต่ว่า <laughs> คือผมก็ยอมรับเลยอะในฐานะคนอ่าน lore เนี่ยมันต้องการจริงๆนะไอการที่บอกว่าอะไรมัน canon หรือว่าไม่ canon เนี่ย โอเค ทีนี้เราก็มาพูดถึงปัญหาของ Visual Novel จริงๆกันดีกว่า คือสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือแรงบันดาลใจของ Visual Novel นี้เนี่ย มันมาจาก Visual Novel ตอน Event Spirit Blossom ซึ่งนั่นรวมถึงการใส่ตัวละครแทนผู้เล่นแบบ Self Insert ตัวเองลงไปในเนื้อเรื่องด้วย แต่เหตุผลที่ทำให้ Visual Novel ของ Spirit Blossom work ในขณะที่ Rise of the Sentinel มันไม่ work เนี่ย ก็คือ ใน Spirit Blossom มัน make sense ที่จะให้ผู้เล่น self insert ตัวเองเข้าไปในโลกหลังความตายตามความเชื่อของชาวไอโอเนีย เพราะมันเป็นการประจนภัยของดวงวิญญาณที่ตายแล้ว ซึ่งดวงวิญญาณแต่ละดวงเนี่ยมันก็สามารถเลือกทางเดินที่ไม่เหมือนกันได้อยู่แล้ว และการที่อีเวนต์นั้นเนี่ยให้เราเลือกทำภารกิจของแชมเปี้ยนคนนั้นๆ เพื่อปลดล็อกเรื่องราวเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ทำให้การ self insert มัน make sense ขึ้นไปอีก มันทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องราวในอีเวนต์ของ Spirit Blossom ของตัวเองเนี่ยมันมีความ unique ในขณะที่ยังคงความสมเหตุสมผลของเนื้อเรื่องเอาไว้ได้ มันก็เลยเป็น Visual Novel ที่ผู้เล่นชอบ แต่ใน Rise of the Sentinels มันไม่ใช่อย่างนั้น การยัดเจ้าหน้าใหม่เข้าไปเนี่ยถึงจะเป็นการทำให้เราได้เห็นช็อตตลกๆ จากแชมเปี้ยนแต่ละคน แต่มันก็เป็นการแย่งสปอตไลท์จากแชมเปี้ยนที่พวกเราเนี่ยรอมาตั้งนานที่จะได้เสพเนื้อเรื่องของพวกเขาไป คือพวกรายละเอียดเกี่ยวกับนิสัยใจคอ หรือว่าการพัฒนาทางด้านตัวละครของเหล่าแชมเปี้ยนที่มาร่วมในอีเวนต์นี้เนี่ยมันเหมือนถูกตัดออกไป เพียงเพื่อที่จะทำให้ Riot เนี่ยเขาสามารถเล่าเรื่องโดยที่มันมีเจ้าหน้าใหม่เนี่ยได้ นอกจากนั้นเนี่ยการเล่าเรื่องแบบ interactive ที่ให้ผู้เล่นเลือกลายคำพูด หรือว่าลำดับการ recruit Sentinels แต่ละคน นอกจากมันจะไม่ canon แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเลย คือถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไมถึงไม่เลือกที่จะทำ short story ปกติ เพราะว่า short story แบบที่ Riot เคยทำอย่างตอน Burning Tides เนี่ย มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามัน work สำหรับเรื่องราวในอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักแบบนี้ นี่ยังไม่ได้พูดถึงปัญหาเรื่องการล็อกเนื้อเรื่องเอาไว้หลังการปั่นภารกิจด้วยนะ คือผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่พลาดมาก การที่ให้ผู้เล่นเข้าถึงเนื้อเรื่องได้ยากเนี่ย คือบางคนอาจจะพูดว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ยังไงเราก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่ามันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งกว่าที่จะปลดล็อกเนื้อเรื่องได้ทั้งหมด ซึ่งผู้เล่นบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะดวกเล่นขนาดนั้น สุดท้ายมันก็เลยทำให้ผู้เล่นบางส่วนเนี่ยไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ทำให้พวกเขาไม่อินกับอีเวนต์นี้ในที่สุด คือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเบื่อที่ผมยก Burning Tides ขึ้นมาเปรียบเทียบตลอดเลย แต่ว่าผมคิดว่ายังไงก็ตามอ่ะวิธีการเล่าเรื่องของมันน่ะมัน work กว่าอีเวนต์นี้เยอะเลย คือการปล่อย short story ออกมาให้ผู้เล่นได้อ่านฟรีๆ ทุกๆ checkpoint ของอีเวนต์เนี่ยมันทำให้คนอินกับเนื้อเรื่อง ส่วนคนที่สะดวกแล้วก็มีเวลาจะเล่นเนี่ยเขาก็สามารถไปเล่นเพื่อ grind แล้วก็รับของรางวัลได้ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่ผมมีเกี่ยวกับ Visual Novel เนี่ยก็คือการ localization หรือว่าการแปลภาษา คือใน client ภาษาไทยเนี่ย คือผมไม่รู้นะว่าเป็นทีมของ Riot หรือว่าของ Garena ที่เป็นคนรับผิดชอบการแปลภาษาเนี่ย แต่เขาแปลออกมาได้ ไม่ค่อยดีเลยอะพวกสำนวนต่างๆ ในภาษาอังกฤษ เขาแปลออกมาแบบคำต่อคำอะแทนที่จะแปลเอาความหมายมันจริง ๆ เช่น ประโยคที่ว่า it will have to do ที่ลูเซียนพูดกับเจ้าหน้าใหม่ ตอนที่เขาถามถึงเรื่องเกี่ยวกับเสบียงในฐานทัพของ Sentinel เขากลับแปลออกมาเป็นภาษาไทยว่านั่นจะต้องทำคือผมอ่านแล้วแบบ นั่นจะต้องทำอะไรวะ มันคืออะไรวะ มันคือคำว่าอะไร คือจริงๆแล้วสำนวนเนี้ย it will have to do มันต้องแปลออกมาว่า ก็ดีกว่าไม่มี หรือถึงจะแย่แต่เราก็ไม่มีทางเลือก คือการแปลแปลกๆ แบบนี้มันโผล่ออกมาบ่อยมากใน Visual Novel แล้วบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้รายละเอียดสำคัญเนี่ยมันตกหล่นไป มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่าทำไม Visual Novel มันถึงมีปัญหา โอเค ทีนี้เราก็มาถึงปัญหาสุดท้ายและก็น่าจะเป็นปัญหาข้อที่ใหญ่ที่สุดของอีเวนต์ Ruination นี้กันแล้ว นั่นก็คือปัญหาของเนื้อเรื่องภาพรวม คืออันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรนะ แต่ว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป้าหมายของ Riot ในการทำคอนเทนต์อะไรก็ตามเนี่ย มันคือการสร้างรายได้จากเกมของพวกเขา อีเวนต์นี้เองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ซึ่งรายได้หลักของ Riot จากเกมของพวกเขาเนี่ย มันก็คือ cosmetic ได้แก่ skin แล้วก็ของตกแต่งอื่นๆนั่นเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเห็น Sentinels ชุดใหม่เข้ามาในอีเวนต์นี้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยที่เวนและริเวนได้ออก skin ในอีเวนต์ใหญ่ทั้งสองครั้ง ในขณะที่คาลิสตาหรือยอริกที่ดูจะเป็นแชมเปี้ยนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ Ruination โดยตรงเนี่ย กลับไม่ได้รับ skin ในครั้งนี้ เพราะว่ามัน make sense กว่าสำหรับ Riot ที่จะเลือกออก skin ให้กับแชมเปี้ยนที่ได้รับความนิยมสูงอย่างเวนและก็ริเวนเพราะว่ามันขายได้เยอะกว่า และผมก็ไม่เคยมีปัญหานะกับทิศทางแบบนี้ของ Riot จนกระทั่งอีเวนต์นี้ คือมันเห็นได้ชัดเจนเกินไปว่าในอีเวนต์เนี้ย skin คือตัวชูโรง และความสำคัญของมันเนี่ยอยู่เหนือกว่าเนื้อเรื่อง คือมันมีเรื่องราวของแชมเปี้ยนหรือว่าตัวละครอีกหลายตัว ที่ผมว่าควรจะอยู่ในอีเวนต์นี้ เช่นคาลิสตากับเรดโรสที่ดูจะเป็นคู่รักที่เหมาะอย่างยิ่งกับการเอามา parallel กับเวียโก้และอิโซดหรืออย่างวลาดิเมียร์ที่เป็นลุงของเวียโก้แล้วก็ยังเคยหนึ่งหนึ่งกับคาลิสตาไปในเรื่องสั้นในหนังสือ Realms of Runeterra ที่เคยออกมา คือถ้าสองคนนี้ได้กลับมา rematch กันอีกครั้งในอีเวนต์นี้เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ Riot เขากลับไม่เลือกที่จะเล่าเรื่องของตัวละครพวกนี้เลย และนอกจากเนื้อเรื่องที่ไม่ได้ถูกเล่าเนี่ย เรื่องที่ถูกเล่าเองเนี่ยก็ดูจะไม่ได้ยึดโยงกับทิศทางของเนื้อเรื่องที่ Riot เขาเคยเล่ามาเลย เช่น เรื่องของยอริกที่ Riot เคยเล่าใน short story ของเขาว่าไอ้น้ำพุแห่งชีวิตเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่คอยป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยตกไปเป็นปีศาจเหมือนกับคนอื่นๆใน Shadow Isles คือมันดูสำคัญขนาดที่ว่ายอริกเนี่ยยอมปล่อยให้คนตายไปต่อหน้าต่อตา เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เก็บน้ำพุเอาไว้ แต่พอมาถึงอีเวนต์นี้ใน Visual Novel เขากลับยอมมอบน้ำเหล่านี้ให้กับ Sentinel ที่เพิ่งจะเคยเจอหน้ากันเป็นครั้งแรก ทันทีทันใดเลยอ่ะคืออาจจะบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้น้ำทั้งหมดในการเจิมหัว Sentinel ซะหน่อย แต่ใน short story อ่ะมันเล่าเหมือนกับว่ามันมีจำนวนน้อยนิดมากจนใช้ไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ยอริกเนี่ยเขาต้องกำลังรวบรวมกองทัพผีดิบเพื่อที่จะไปสู้กับ Ruined King ด้วยนะ แต่พอมาโผล่ใน Visual Novel นี่คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีกองทัพไม่มีผีดิบมีแค่ Maiden of the Mist คนเดียวเนี่ยคือพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เรื่องราวใน short story มันดูไม่สำคัญไปเลย แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือ Viego The Ruined King ที่ควรจะเป็นคนสำคัญของเนื้อเรื่องนี้ ผู้ที่สุดท้ายเนี่ยกลับแพ้ไปง่ายๆราวกับว่าเป็นคิวอ่ะ คือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแผนการของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือยังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าการชุบชีวิตอีโซดเนี่ยมันจะส่งผลเสียยังไงกับรูนเทอร่าบ้าง นอกเสียจากว่าการไปหาเศษเสี้ยวของ Black Mist เนี่ยมันจะโจมตีที่นู่นบ้างที่นี่บ้างอะไรเงี้ย คือไอ้ผลกระทบกับ Runeterra เนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่พวกเราที่เป็นผู้เล่นควรจะได้เห็นนะ แต่เรากลับได้เห็นมันผ่านการ์ดไม่กี่ใบจาก Legends of Runeterra เท่านั้นเอง คือแน่นอนผมรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่าทุกอย่างในทุก region ที่โดน Black Mist จู่โจม แต่คือนี่มันน้อยเกินไป คือมันมีเรื่องที่ผมอยากรู้มาก เช่นแบบไอโอเนียอย่างเงี้ยกำลังถูกลุกรานโดยน็อกซัสเป็นครั้งที่ 2 ใช่ไหมการจู่โจมของ Black Mist เนี่ยมันทำอะไรกับพวกเขาบ้าง หรือว่าเผ่าต่างๆของเฟยอร์ดไม่ดิแบบ demigod พวกออนแอนิเวียหรือว่าโวลิแบร์เนี่ยคิดยังไงกับแผนการของวีเอโก้บ้าง หรือแม้แต่พวกแบบทากอนเองอะอย่างพวกโซลารีอะคือใน Visual Novel พวกเขาเหมือนไม่เห็นหมอกทมิฬด้วยซ้ำคือเจอไดอาน่าคือแบบฆ่าไดอาน่าก่อนหมอกทมิฬทีหลัง อย่างนี้เหรอคือมันคำอธิบายคืออะไรอะแถมสุดท้ายเนี่ยพอเนื้อเรื่องทุกอย่างมันจบเนี่ยมันก็แทบไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยกับเนื้อเรื่องหลักของ Runeterra คือสุดท้ายเวียโก้ก็ไม่ได้ถูกฆ่าไม่ได้ถูกทำลายไปเลย ก็แค่ถูกขังเอาไว้เพื่อรอให้ตัวร้ายอีกคนมาปล่อยละมั้ง ส่วนแชมเปี้ยนทุกคนที่เข้ามาเป็น Sentinel สุดท้ายแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมเพื่อที่จะไม่ต้องเขียน lore ใหม่ คือมันแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากก่อนที่พวกเขาเข้าเป็น Sentinel เลยคือเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับพวกเขาเลยใช่ไหมอะมันไม่ได้มีการพัฒนาด้านตัวละครใด ๆ มีแค่เวนคนเดียวที่เลือกที่จะเป็น Sentinel ของเดมาเซียต่อไป แล้วก็เทรชที่หล่อขึ้นแล้วก็คงขึ้นมาเป็น Ruined King แทนมั้ง คือการเปลี่ยนแปลงมันเท่ากับหรือไม่ก็น้อยกว่าตอน Burning Tides อีกอะซึ่ง Burning Tides เนี่ยมันเป็นอีเวนท์ที่เล็กมากเลยนะถ้าเทียบกับ Ruination อะเพราะงั้นมันเลยไม่พอผมว่าคือมันไม่คู่ควรกับการที่จะเป็นเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้เลยอะแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องรายละเอียดในเนื้อเรื่อง เช่นว่าทำไมเศษเสี้ยววิญญาณของอีโซดจะต้องเป็นของชิ้นต่างๆ ด้วย คืออะไรคือเหตุผลที่ชิ้นหนึ่งจะต้องเป็นร่มกันแดด ชิ้นหนึ่งจะต้องเป็นนาฬิกาแดด คือผมว่ามันควรที่จะมีbackstory ที่มาอธิบายอะไรตรงนี้ เช่น ร่มกันแดดคันนั้นเป็นร่มคันที่วีเอโก้ใช้กางเพื่อกันแดดให้กับอีโซดตอนวันที่พวกเขาแต่งงานกัน อะไรแบบเนี้ย คือมันควรจะมีความสำคัญทางด้านเนื้อเรื่อง ควรจะแบบ flashback ไปเล่าให้เราดูให้เรารู้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าใจทั้งอีโซดและก็วีเอโก้มากกว่านี้ แถมเราเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมพวกเศษเสี้ยวพวกนั้น มันถึงได้กระจายไปอยู่ในที่ต่างๆของรูนเทอร่า คือมันหาเหตุผลไม่ได้เลยว่าทำไมมันถึงต้องไปอยู่ที่ชูริมาบ้างที่ทากอนบ้าง ที่เดมาเซียบ้างที่น็อกซัสบ้าง นอกจากว่าเพื่อที่จะได้ใช้เป็นเหตุผลที่จะให้พวก Sentinels เนี่ยมันไปรับแชมเปี้ยนคนต่างๆ ที่ได้รับ skin Sentinels of Light แค่นั้นเอง คือทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพื่อ skin โดยรวมแล้วเนี่ยถึงผมจะบ่นมาเยอะมากก็ตาม แต่ผมเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะที่ Riot เขาตัดสินใจทำอีเวนต์นี้ออกมาจนได้ คือมันทำให้เราเห็น potential เห็นสิ่งที่มันสามารถที่จะเป็นไปได้ คือมันทำให้เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ Riot มีเครื่องมือที่ดีมาก ในการเล่าเรื่องราวแบบที่ไม่เคยมีบริษัทเกมบริษัทไหนทำได้มาก่อน แต่สำหรับในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะพลาดตรงที่ใช้แรงบันดาลใจจาก Split Blossom ที่เคยประสบความสำเร็จมากเกินไป รวมถึงไม่มีความ consist ในเรื่องการเล่าเรื่อง บวกกับความพยายามขาย skin มากกว่าความพยายามสร้างเรื่องราวที่สมเหตุสมผล มันก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยอีเวนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Ruination ก็ต้องล่มสลายไปตามชื่อของมันนั่นเองฟู ดูเป็นการ Rant อย่างยาวนานแล้วก็บ้าคลั่งมากเลย เหนื่อยใช่ไหมเลย ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยฟังผมพูดมาตั้งเกือบ 20 นาทีแล้วเนี่ย แล้วมีข้อคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันดูก็แล้วกันนะ คือสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไม่มีสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ย การ launch event นี้ของ Riot เนี่ยมันก็น่าจะราบรื่นกว่านี้พอตัวเลย เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้เกิด delay ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกตัวของ Vex ซึ่งน่าจะทำให้เราเข้าใจการทำงานของ Black Mist มากขึ้น รวมถึงเกมอย่าง Ruined King ที่น่าจะทำให้เราเข้าใจตัวละครหลาย ๆ ตัว โดยเฉพาะอย่าง Pyke แล้วก็ Miss Fortune ที่ดูผิด character มาก ๆ ในอีเวนต์นี้นะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ายังไง Riot เขาก็น่าจะเก็บอีเวนต์นี้ไว้ไปเป็นบทเรียนนั่นแหละ แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อในอีเวนต์ใหญ่ครั้งหน้า ซึ่งจาก cinematic ล่าสุดของ Unbound Thresh เนี่ย เราก็พอจะได้เห็นแวบๆกันแล้วว่ามหันตภัยครั้งต่อไปของ Runeterra ที่หลับไหลอยู่ใต้ Immortal Bastion ที่หมอกทมิฬได้พุ่งผ่านไปแวบหนึ่งเนี่ย ใกล้จะตื่นขึ้นอีกครั้งแล้วอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาล Runeterra แล้วก็ขอแนะนำให้กด subscribe ช่อง The Game Room ของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ รวมถึงเป็นการให้กำลังใจพวกเราในการทำคลิปออกมาอีกด้วย ก็สำหรับวันนี้ผมแม็ก The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ